ตกลงจะร้องไหมเนี่ยเพลงนากา
นากา
ถ้าพี่ไม่ได้เนื้อก็ไม่เป็นไร
ร้องแบบ
พี่เอาแค่ดนตรีเพลงนากาคิดถึงเธอของนากาแต่เอาเนื้อยาใจคนจนของไม้พี่ลมพรเข้าไปใส่
อ่ะ
ร้องให้ฟังหน่อย
มัน
ถ้าร้องไม่ได้ก็ get out
ออกไป
get out
ออกไป
that is a door
โน่นประตู
get out
ออกไป
that is a door
โน่นประตู
This is a table
เอาไปทุ่มหัวพ่องอ่ะนึกว่ากูไม่รู้เลย
จะโชว์มั้ง
ถ้าร้องไม่ได้ออก get out เอาดนตรีมา
Get
สบายดีบ่
สบายอยู่
เป็นแฟนของคนจน มันก็ต้องทนเอาหน่อยเด้อน้อง พี่ไม่มีเงินทอง ที่จะมารองรับความลำบาก ในของแต่ละวัน พี่นั้นต้องทำงานหนัก ถ้าไม่มีใจมัก ผู้ใดสิมาร่วมทาง โอ้ละนอ
โอ้โห
สุดยอด
ปลื้มใจเลยเนี่ย
โอ้โหตบมือให้หน่อยเก๊กเลยอ๋อหวังมาดเก๊กใหญ่อ๋อเดี๋ยวแม่หน้ากากเทวดาเก๊กอ๋อเก๊กเก๊กอ๋อเก๊กอ๋อ
โอ้โห เพลงช้าอย่างนี้มันไม่ประทับใจต้องเอาเพลงมันๆดีกว่า
เออ
รู้จักนี่ไหมมนุษย์ไร้กระดูก
ใคร
พี่ตู้ดิเรกอมาตยกุล
เขามาเหรอ
มาดิ
กูอยากเห็นเขา
พี่ตู้ดิเรกอมาตยกุล
ชอบมากพี่ตู้
อ่า
นิโก้ตาคมผมกันให้โย
ต่อย
พี่แกกระสอบ
ไปดูดิพี่ตู้ไปไหนวะพี่ตู้พี่ตู้
โหหิวโหหิวไม่เมื่อยแขนมั้งไงวะ